บริษัท เอส พี เค สยามเฮลท์แคร์ จำกัด ภายใต้การบริหารงานของคุณสุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนา บริษัทน้องใหม่ด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพและความงาม จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์แรกของบริษัทในชื่อ PIRAMYST ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟท็อกซี่ ไฟเบอร์แบรนด์แรกในไทยที่ช่วยเพิ่มบิฟิโดแบคทีเรียในลำไส้ ผสมสารสกัดและวิตามินที่มีฤทธิ์ในการขับน้ำและกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ภายใต้คอนเซปต์ Fit and Detox หุ่น Fit and Firm พร้อมยังช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย เลยนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ไฟท็อกซี่ทั้ง สาม กลิ่น คือไฟท็อกซี่ plus อาซาอิกลิ่นพีชชนิดเม็ดฟู ไฟท็อกซี่กลิ่นคอมบูชาฮันนี่เลมอนชนิดเม็ดฟู ไฟท็อกซี่ plus กีวีกลิ่น fruit punch ชนิดเม็ดฟู ซึ่งได้สองนักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่ใส่ใจในการดูแลเรื่องสุขภาพตรงตามคอนเซปต์ของแบรนด์ บิลลี่และเบฟ ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คู่แรกของแบรนด์ค่ะ ท่านใดที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ทาง Facebook Fanpage PIRAMYST
วันนี้เรียกว่าเปิดทั้งในตัวแบรนด์ก่อนเลยครับ เป็นแบรนด์ชื่อ PIRAMYST ครับ ก็จะเป็นแบรนด์เรียกว่ามีทั้งแบบว่าอ่ะอนาคตอาจจะมีเครื่องสำอางด้วย แต่ตอนนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของแบบอาหารเสริมต่างๆครับผม ซึ่งวันนี้ก็เปิดตัวเป็นไฟท็อกซี่ครับ ซึ่งไฟท็อกซี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของดีท็อกเอง ในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองครับผม ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม สูตรครับผมตามสีเลยในข้างๆนะครับผมทั้งนี่มามาก่อนเลยอันนี้ก็คือคอมมูชะนะครับผมเป็น honey lemon นะครับผมก็จะช่วยเหมือนกันในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองใครที่รู้สึกว่าเออท้องอืดท้องเฟ้อเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือช่วยอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ไอตัวต่อไปดีกว่าอันนี้เป็นกีวีนะครับผม
ครับผม
fruit punch นะครับผมซึ่งตัวนี้ส่วนผสมของเขานี่คือแบบว่าช่วยเหมือนกันใครที่รู้สึกมีปัญหาในเรื่องของระบบย่อยอาหารเหมือนกันในเรื่องท้องเฟ้อนะครับผมก็ถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาเนี่ยเขาช่วยได้เต็มๆเลยนะครับผมใครรู้สึกท้องผูกเองเขาก็สามารถช่วยได้ทำให้เราขับถ่ายดีขึ้นเองนะครับผมแล้วก็นี่เป็นสูตรสุดท้ายเลยนะครับผมนี่สูตรสุดท้ายจะเป็นสีชมพูนะครับผมจะเป็นอาซาอินะครับผมเป็นอาซาอินะครับผมจริงๆตัวอาซาอิตัวนี้เป็นเบอร์รี่ซึ่งเบอร์รี่นะครับผมมาจากป่าอเมซอนเลยนะนะครับผมซึ่งตรงนี้ใครรู้สึกว่ากังวลใจนะครับมีปัญหาเรื่องสัดส่วนเองรู้สึกว่าฉันจะบวมน้ำบวมโซเดียมเวลาทานอาหารแล้วรู้สึกไม่มั่นใจนะครับใครที่อยากเรียกว่าทานมากขึ้นในเรื่องของแบบว่าเฮ้ยกลัวว่าเราจะกินแล้วโซเดียมจะทำให้เรารู้สึกอวบขึ้นอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยครับผมตัวนี้แก้ไขปัญหามากครับเพราะเขามีส่วนผสมในการที่ช่วย
อืม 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 อ่าใช่ ครับผม
drain น้ำนะครับผมทำให้เรียกว่าช่วยสัดส่วนนะครับผมแต่ทุกๆตัวเนี่ยช่วย
ใช่ อืม
drain น้ำอยู่แล้วครับแล้วก็ผสมวิตามินด้วยทางวิตามิน
ใช่
ซี เองวิตามิน บี หก เองนะครับผมที่จะช่วยเรียกว่าบำรุงนะครับผมผิวพรรณเราด้วยนะครับผมเรียกว่าดีตั้งแต่นะครับผมระบบภายในสู่ระบบภายนอกเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ
ตัวที่เป็นไฟท็อกซี่ใช่ไหมครับจริงๆที่เลือกไฟท็อกซี่มาก่อนเป็นปัญหาส่วนตัวกับเพื่อนๆครับ
อืม
เรารู้สึกว่าเราเริ่มแก่ขึ้นครับ
ใช่
เราเริ่มแก่ขึ้น
ใช่
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเราเราเป็นคนกินเก่งครับเราเรารู้สึกว่าปัญหาในเรื่องของสุขภาพของช่องท้องเองหรือย่อยอาหารเองท้องอืดท้องเฟ้อเองท้องผูกมันเริ่มเกิดขึ้น
อืม
ไม่เหมือนตอนวัยรุ่นอ่ะ
เรารู้สึกว่าใช่หยิบสิ่งเล็กๆเนี่ยครับมามาดูก่อนว่าเอ้ยเราอยากที่จะเหมือนทำผลิตภัณฑ์ที่เราทานด้วยเราแก้ไขปัญหาเราด้วยแล้วรวมถึงอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยก็เลยเลือกที่จะผลิตไฟท็อกซี่ที่เกี่ยวกับดีท็อกนะครับผมเกิดขึ้นมาก่อนเพราะยังบอกตัวคอนดีท็อกเองเขามีเป็นเอ่อในการผลิตเรียกว่าไฟเบอร์ที่ช่วยเรื่องของผลิตโปรไบโอติกสูตร
ใช่ อืม ใช่
นำพาสู่พรีไบโอติกเองอยู่แล้ว
ใช่
ประมาณนี้ครับ กลุ่มเป้าหมายจริงๆผมผมเล็งเห็นถึงจริงๆเกือบทุกช่วงวัยเลยนะครับที่เรารู้สึกว่าทุกช่วงวัยที่รู้สึกว่าเออเริ่มมีปัญหาเรื่องระบบย่อยเองหรือบางคนที่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าเราอยากจะเรียกว่าป้องกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับผมจริงๆเริ่มแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยอยากลองทานอะไรเงี้ยก็สามารถมาลองทานได้เลย
อืม ใช่
จะช่วยให้ระบบขับถ่ายเองดีขึ้นเพราะจริงๆระบบขับถ่ายอะครับผมจริงๆทุกวัยนะปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นทุกวัยผมเห็นเด็กๆก็มีปัญหาระบบขับถ่ายละเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่
ใช่
ท้องผูกเองท้องอืดเองท้องเฟ้อเองหรือว่าในเรื่องระบบย่อยเองก็สามารถทานได้ทุกวัยเลยครับจริงๆตอนนี้เราวางขายครับอยู่ในช่องทางออนไลน์ครับแต่เดี๋ยวอนาคตเราจะมีในเรื่องของ Modern Trade เองต่างๆรวมถึงนี่การตลาดแรกของเราครับพาน้องๆมาจริงๆคนกันเองครับน้องเองครับบิลลี่เองเบฟเองมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับเพราะว่าจริงทั้งสองคนมีโอกาสได้ลองได้ร่วมแบบว่าเออดูสูตรต่างๆด้วยว่าเอ้ยเขาชอบไม่ชอบอะไรยังไงในเรื่องของผลลัพธ์เองเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเราครับเรียกว่าจับมือกับน้องก้าวก้าวกันไปด้วยกันเนาะน่าจะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกๆของน้องๆด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมก็รู้สึกว่าเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับรวมถึงอนาคตอาจจะมีผลิตภัณฑ์มากมายของในเครือ PIRAMYST เองนะครับผมเกิดมาอีกเต็มไปหมดเลยซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้เห็นกันครับว่าตัว
ครับผม
PIRAMYST จะมีสินค้าอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่อาจจะมีให้ทุกคนมาเรื่อยๆซึ่งก็จะเกิดจากการปัญหาของของพวกเราเองนั่นแหละครับที่รู้สึกว่าอยากแก้ไขนะครับผมอาจจะเป็นทั้งอาหารเสริมเองครับอาจจะเป็นแบบลักษณะเป็นเป็นแบบนี้เองหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเครื่องสำอางเองนะครับผมเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นเป็นเครื่องสำอางครับก่อนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่
<laughs> ได้ ใช่ อ่า เออโอ้โหรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ ได้ทั้งเซนส์แล้วก็ทาง PIRAMYST อะให้มาเป็นครอบครัว
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าอย่างที่เซนต์บอกครับเราคือคนคุ้นเคยกันที่เราอยู่กันมานานเนี้ยแล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆซึ่งมันคือปัญหาที่พวกเราได้เกิดขึ้นจริงๆ
อืม ใช่ ใช่
ซึ่งก็ดีใจมากๆเลยที่เซนต์ให้พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ลองแล้วก็มีความสุขสุขภาพดีไปกับตัวพีระมิดครับ
ครับ อืม
อ่าครับผมตอนแรกก็ได้ลองตัวผลิตภัณฑ์
อืม
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าชอบด้วยครับผมเพราะว่ามันตอบโจทย์อะจริงๆเพราะว่า
อืม
อืม
ด้วยการที่แบบเราพักผ่อนเองมันไม่มันไม่เป็นเวลาแล้ว
ครับ
อืม
มันส่งผลกับระบบขับถ่ายโดยตรงด้วย
อืม
ใช่
แล้วนี้ ไอตัว PIRAMYST นี้มันก็จะมีวิตามินหลายๆตัวเข้ามาช่วยด้วย
อืม
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากมาพี่พี่แฟนคลับมาเยอะมากจริงตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ย
เชื่อว่าตื่นเต้นนี่สั่นไปหมดเลย
ตื่นเต้นนะซันนะ
เออ
สั่นไปหมดเลย
ปกติจะพูดเยอะ
ไม่คิดว่าคนเยอะขนาดนี้
นะฮะ ใช่
<laughs> ผมชอบกีวีครับผมเพราะว่าเออตอนนั้นเราได้มีโอกาสได้ลองตอนลางสังหรณ์เนาะแล้วก็ได้
ครับ อืม
อืม
ลองเออในส่วนในช่วงเออได้ทดลองรสชาติต่างๆเงี้ยเราชอบกีวีเพราะว่าผมมีปัญหาทางด้านเออระบบขับถ่ายซึ่ง จะบอกว่าเราเริ่มมีอายุมันก็ไม่ใช่ คือมันเป็นปัญหาทุกคน คือผมมันเป็นคนชอบกินเยอะ
เหรอครับ
การการที่มีแบบว่าช่วยเรื่องระบบขับถ่าย
เฮ้ยเขาเขาเล่นเราอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> เขาเล่นเราเหรอครับเนี่ย
แซวแซว
เราเหมือนกันเรามีระบบขับถ่าย
อ่าอ๋อโอเค
ใช่
ซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ระบบขับถ่ายของเราดีอ่ะมันจะทำให้เอ่อ
อืม
ลำไส้ของพวกเราอ่ะสะอาดแล้วก็มันส่งผลต่อด้านผิวพรรณอะไรต่างๆเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆเราดีมาก แล้วก็
ครับ
ผมชอบรสกีวีมากๆ เพราะว่ามันรู้สึกเปรี้ยวเป็นคนชอบกินทานอะไรเปรี้ยวๆอยู่แล้วใช่ครับ
อืม เพราะจริงๆคนมองข้ามเนาะคนจะรู้สึกว่ากินผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวเลยแต่คุณลืมไปว่าผลิตภัณฑ์ที่นอกจากว่าคุณบำรุงผิวดีเนี่ยก่อนที่เขาจะรับสิ่งดีๆไปอ่ะข้างในเราต้องเรียกว่าพร้อมที่จะรับด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ อยู่ข้างใน ใช่ครับ
เบบชอบรสไหนลูกพี่เบบชอบรสไหนลูก
อาซาอิเบอร์รี่ครับผม
อ่า
อืม
กลิ่นพีชด้วย
อืม
อืม
มันมันโดนใจเรายังไง
รสชาติเลยอย่างหนึ่งแล้วก็สรรพคุณของมันเนี่ยก็คือช่วยในการคายน้ำอ่ะ
อืม
แล้วอย่างแบบว่ากินโซเดียมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันช่วยได้ดีเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าโอ้โหมาทำงานแล้วแบบบวมๆมาอย่างเงี้ย
อืม อืมเพราะเราเป็นสายหมูกระทะ
ไม่รอด ใช่เรามันสายหมูกระทะ
สายหมูกระทะเรากินกันเยอะมาก
<laughs> เรากินกันเยอะเรากินกันเยอะใช่ครับ
ใช่
จริงๆพูดตรงๆว่าได้ทั้งทั้งสามสูตรเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากอยากลองก่อนหลายๆคนแบบอยากลองก่อนมาลองตัวเอ่อตัว
อืม ใช่ครับ อืม
Honey Lemon ก็ได้ครับตัวคาบูชาเองเพราะว่า
อืม อืมใช่
ตัวเนี้ยเองมีรสชาติที่อร่อยครับหลายๆคนที่รู้สึกว่าเออรสชาติเป็นยังไงชามะนาวครับ
อืม
ใครชอบกินชามะนาวครับลองสูตรนี้ก่อนได้ครับแล้วเรารู้สึกว่าอยากแก้ไขปัญหาในสูตรไหนก็สามารถใช้ได้ทุกสูตรแต่จริงๆสามารถซื้อสามสูตรไปสามารถทานได้วนๆกันได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยเขามีส่วนผสมที่แตกต่างกันครับฉะนั้นในเรื่องของการบำรุงเองในเรื่องของการช่วยเนี่ยเขามีส่วนช่วยที่แตกต่างกันฉะนั้นถ้าเราอยากจะเรียกว่าเสริมเติมใช่ไหมครับอยากให้ลองทั้งสามสูตรเลยนะครับผมสามารถทานวนกันได้ครับประมาณนั้น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ อืม อืม อืม
นี่เลยมีเป็นโปรโมชั่นครับเป็น fansign ยังไงบ้างต้องซื้อยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผม ครับผมหนึ่งแพ็คนะครับในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทลุ้นรับบัตร
อ่า อืม
fansign นะครับห้าสิบใบเลยครับผม
อ่า
อ่าไม่หมดไม่หมดในในแบบสามแพ็คนะครับ
ครับ
ใช่
พันห้าร้อยเก้าสิบนะครับมีร้อยห้าสิบใบรวมเป็นทั้งหมดสองร้อยใบเลย
สองร้อยใบอ่า
ใช่ครับก็จะมีกิจกรรม fansign ให้น้องๆทั้งหมดสองร้อยใบครับตามราคาที่ซื้อเลยว่าซื้อกี่แพ็คก็จะ
ใช่
ใช่
มีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ที่จะลุ้นว่าเราจะได้เป็นหนึ่งในสองร้อยหรือเปล่า
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ประมาณนั้นครับเออหนักเหมือนกันครับ
เป็นไงฮะ
ก็อย่างที่ได้รู้ว่าลางสังหรณ์ไปก็คือเราคุยกันครั้งที่แล้วขนหน้าแข้งร่วงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้รู้สึกเหมือนผมเริ่มบาง
อ้าว
<laughs> ผมเริ่มบาง
เออ
นะฮะตอนเราลางสังหรณ์แบบใกล้ใกล้ปิดเนี่ยครับพอตัดต่ออะไรเสร็จแล้วเออผมเริ่มบางแล้วเริ่มจากขาขึ้นมา พออันนี้เพิ่มเริ่มเอาเริ่มเอาคิ้วแล้วครับดึงคิ้วออก
หลัก
ประมาณนั้น
หลักสิบกลางๆหรือว่ายังไงฮะ
ประมาณนั้นครับประมาณเกือบถึงแล้วกันเกือบถึงแล้วกันเกือบถึงใช่ครับ
เพราะว่าแบบตัวตัว
ใช่ครับใช่ครับซึ่งเราก็อย่างอย่างตัวคอมบูชาเองหลายๆคนรู้สึกเออชาคอมบูชาอะไรเงี้ยส่วนผสมที่
นะฮะ
อืม
เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยตัวกีวีเองเรารู้อยู่แล้วว่าเออมันมีส่วนผสมของอะไรแล้วก็ในตัวของไฟเบอร์ต่างๆซึ่งไฟเบอร์เองครับอันนี้เป็นแบบเรียกว่าเป็นไฟเบอร์ตัวแรกๆที่แบบว่าได้รับเออจดอย.ของไทยด้วยนะ
อืม
อ่า
นะครับผมนำเข้าจากต่างประเทศเองหลายๆชิ้นเองที่มาจากต่างประเทศเรารู้สึกว่าอยากให้เป็นของที่ดีที่สุดให้กับทุกคนใช่ครับ
ใช่ ใช่ครับ
เห็นพี่บิลลี่บอกบ่นท้องอืดบ่อยเลยต้องทำนิดนึงอะไรอย่างงี้
ใช่ใช้อยู่ระบบทางเดินอาหารของเราเริ่มมีปัญหาครับผม
อะไรอย่างงี้ ใช่ครับ คือผมสองคนเนี่ยคุยกันตลอดเพราะเป็นเรียกว่าพี่น้องท้องอืด
มีอะไรเกิดขึ้น
นะฮะอ่าอะไรเกิดขึ้น
อื
สมน้ำสมเนื้อครับสมน้ำสมเนื้อครับให้น้องๆเพราะจริงๆเรารู้สึกว่าน้องๆอยากให้น้องๆแบบว่าเออแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้น้องๆเป็นกำลังใจตัวแรกด้วย
อ่า อืม
ในเรื่องของการทำงานในวงการบันเทิงกัน ตอนนี้ครับก็สามารถซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์เลยนะครับ
อืม
Shopee Lazada เองนะครับผมก็ชื่อเอ่อร้านว่า PIRAMYST นะครับผมพิมพ์เข้าไปในทั้ง Shopee เอง Lazada เองได้เลยนะครับสามารถกดซื้อได้เลยนะครับผมมีทั้งแบบกล่องเองแล้วก็แบบเป็นหลอดหลอดๆด้วยมีหลายสูตรนะครับผมทั้งสามสูตรเองไฟท็อกซี่นะครับก็ฝากทุกคนติดตามทั้งสามสูตรเองนะครับผมในเรื่องของดีท็อกช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารเองท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าในเรื่องของการบวมโซเดียมเองต่างๆนะครับผมก็ฝากติดตามทั้ง
ใช่ ใช่
PIRAMYST แล้วก็ไฟท็อกซี่ด้วยนะครับ